สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมเองครับปีเตอร์คอปเตอร์เรนนอครับ วันนี้จะมารีวิวร้านขายดอกไม้ ที่บิ๊กซีจังหวัดเลยนะครับ ก็ร้านเราเนี่ยก็จะขายเป็นพวกงานโครเชต์ดอกไม้สดครับ งานโครเชต์ก็ พวกดอกไม้ครับ ก็จะมีเสื้อผ้า ครับทำจากผ้าขาวม้า นี่ดอกไม้ถักนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีพวกเครื่องประดับมากมายเลยนะครับ นี่มีหมอนด้วย คนเดินผ่านมาก็ชมแต่หมอนสวยนะครับผมนะ ทัวร์ทั่วร้านเลยครับ นี่ครับเป็นดอกไม้ครับอันนี้เป็นเจอกันใส่ดอกไม้ นี่เขาไปยินดีต้อนรับ อันนี้ก็เป็น ตุ๊กตานะครับตุ๊กตา นุ่มๆนิ่มๆมาไปนอนได้กล่องใส่ที่เชื่อหมวก กันนะ อันนี้เป็น <laughs> กระทงผ้าครับ สวยสวยสวยมากเลยครับ อันนี้เป็นหมอนดอกไม้เอาไปตกแต่งบ้าน ครับผมนะ ถ้าใครสนใจอยากมาเที่ยวที่เมืองเลยนะครับผม อยู่ที่นี่ ตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 16 นะครับผมนะ ก็
พบกันที่บิ๊กซีเลย
ถ้าเกิดว่าสนใจก็มาหาได้ครับมาซื้อเลยครับ ลาคุณผู้ชมหน่อยมัม
บ๊ายบาย